ที่จังหวัดลำปางค่ะได้มีการจัดงานสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สานพลังทุกภาคส่วนเดินหน้าสู่จังหวัดคุณธรรมต้นแบบ นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเปิดงานสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดคุณธรรมจังหวัดลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางองค์กรเครือข่ายทางสังคมร่วมกับศูนย์คุณธรรมร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีกลางของหน่วยงานองค์กรเครือข่ายทุกภาคส่วนในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนและพัฒนาคุณธรรมในระดับองค์กรพื้นที่จังหวัดเกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายและสนับสนุนกระบวนการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และการจัดงานนิทรรศการนำเสนอผลงานของหน่วยงานในจังหวัดลำปาง
กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยพิธีมอบเกียรติบัตรการประกวดเยาวชนต้นแบบด้านมารยาทไทยและมารยาทในสังคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับจังหวัดลำปาง การบรรยายพิเศษ ทิศทางการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม Moral Talk จากบุคคลผู้สร้างแรงบันดาลใจ คนดีศรีจังหวัดลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแสดงศิลปะวัฒนธรรมและนิทรรศการแสดงผลงานการขับเคลื่อนคุณธรรมของชุมชน องค์กร และอำเภอคุณธรรมต้นแบบค่ะ